ข้าพเจ้าทั้งหลายขอตั้งสัจจะและอธิษฐานน้อมให้ดีนะคะเพราะสวดมาแล้ว นะคะครบยี่สิบเอ็ดจบแล้วแต่ยังไม่ได้สัพเพนะคะยังไม่ได้แผ่บุญ ขอน้อมนึกนะคะด้วยความเชื่อมั่นศรัทธาไว้วางใจและก็เต็มใจนะคะ ในการน้อมรับบุญ และแผ่บุญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอตั้งสัจจะและอธิษฐาน ขออาราธนาบารมีกำลังบารมีรวมหลวงปู่ดู่พรหมปัญโย ขอท่านเมตตารวมบุญบารมีกุศลอานิสงส์ความดีของพวกข้าพเจ้าทั้งหลายทั้ง โลกทางธรรมที่ได้กระทำมาสะสมมาประพฤติมาปฏิบัติมาตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันชาติถึงวันนี้ ในทุกบารมีและขอท่านเมตตารวมกำลังจักรพรรดินะคะ ที่มีในโลกนี้นะคะที่หลวงปู่สร้างบารมีและที่เราสวดตั้งแต่รู้จักบทนี้ถึงวันนี้ ขอท่านเมตตารวมให้ทั้งหมดทั้งมวลผ่านรูปนามท่านมาที่รูปนามของเรา นะคะมาบันทึกที่ใจ นะคะมาฟอกบุญฟอกจิตนะคะปรับจิตปรับธาตุขันธ์ปรับอารมณ์ความคิดความรู้สึกต่อบุญเพิ่มบุญและ บันทึกบุญและก็แผ่บุญ และอารมณ์ดีก็เป็นการรักษาบุญค่ะ รวมทั้งหมดนั้น ขอนึกน้อมแผ่ไป สามแดนโลกธาตุขอหลวงปู่เมตตาอนุเคราะห์สงเคราะห์นะคะ แผ่ไปยังพรหมโลก ทุกชั้นเทวโลกทั้งหมด มนุษย์โลกสรรพชีวิตมนุษย์สัตว์วิญญาณทั้งญาติไม่ใช่ญาติทุกความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันทั้งหมด อดีตถึงปัจจุบันสู่อนาคต และแผ่ไปยังผู้มีพระคุณต่อศาสนาชาติสถาบันกษัตริย์ต่อถ้ำเมืองณสาขาและต่อชีวิตของพวกข้าพเจ้าทั้งหลายไม่ว่าจะ ที่ไหนทุกสถานที่ที่ไปสร้างบุญบารมีนะคะทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือในประเทศไทยหรือที่เวียนว่ายตายเกิดก็ตาม ที่อยู่ปัจจุบันก็ตามนะคะ ที่บ้านเกิดก็ตาม ขอหลวงปู่เมตตารวมให้และแผ่ไปนะคะ อย่างผู้มีพระคุณต่อแผ่นดินนะคะบรรพกษัตริย์ปฐมกษัตริย์มหาราชทั้งหลายวีรกษัตริย์วีรกษัตรีวีรบุตรวีรสตรีผู้กล้าผู้ร่วมผู้ชาติบ้านเมืองผู้เสียสละผู้ร่วมชะตากรรมทั้งหลาย และแผ่ไปยัง ผู้นำนะคะหรือนะผู้บริหารประเทศต่างๆที่เข้ามา ก็ขอนะคะหลวงปู่ แผ่ไปยังพระศรีสยามพระสยามเทวาธิราชเจ้าทุกองค์หลักเมืองทุกแห่ง นะคะพระเสื้อเมืองพระทรงเมือง และแม่พระธรณีนะคะทั้งหมดทั้งมวลที่ท่านทำหน้าที่ดูแลรักษาศาสนาชาติสถาบันกษัตริย์ที่มีทศพิธราชธรรมต่างๆขอเมตตานะคะแผ่ไปให้พลังแผ่นดินนั้นนะคะ ทุกอย่าง ให้เป็นไปในทางที่ดีที่เป็นประโยชน์ ถ้าไม่ซื่อตรง ก็ให้ ไม่มีโอกาสต่อไป ให้ชัดเจน นะคะแล้วให้ทำอะไรก็แล้วแต่ให้คนที่ทำดีทำสำเร็จ และให้เกิดความสามัคคีในหมู่ประชาชน ในข้าราชการ ในทหาร ต่างๆด้วย ค่ะ และ ขอหลวงปู่เมตตา แผ่ไปนะคะ ให้กับพวก เราทั้งหลาย นะคะให้มีกำลัง ในการที่จะอดทนทำความดี และ แผ่ไปปรับเศรษฐกิจเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส และแผ่ให้ภพภูมินะคะที่ อยู่ในแผนที่ประเทศไทยแผ่ไปทั้งแผนที่โลก นะคะไปทั้งสามแดนโลกธาตุ ใครอธิษฐานอะไรในสิ่งที่จำเป็น นะในสิ่งที่เป็นประโยชน์ และอยู่ในทำนองครองธรรม ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ความขัดข้องใดๆอย่าได้มี เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสและปิดอันตราย นะคะปลอดโปร่งปลอดภัยเป็นบุญและเป็นประโยชน์เสมอ นะคะและ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามทำอะไรอยู่ก็ตาม ขอมีบุญรักษาพระคุ้มครอง และ ขอให้ เทพพรหมเทวดา นะคะ ช่วย สนับสนุน นะคะดูแลรักษา ประเทศไทยด้วย ทรัพยากรต่างๆ ที่เป็นของประเทศดินแดนต่างๆทั้งหมดทั้งมวล ถึงเวลาแล้วครบรอบแล้ว ที่ควร จะมีความจริงประจักษ์ขึ้นมาว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรเป็นของใคร นะคะ และก็ทำให้การต้องเสียชีวิตนั้นให้น้อยลงที่หนักก็ให้เป็นเบาที่เบาให้คลายไป นะคะ ให้มีกำลัง อะไรสักอย่าง นะคะที่ทำหน้าที่ของท่าน ให้บล็อกทุกอย่าง ให้มันเกิดเหตุเพศภัยอะไรที่มันเกี่ยวกับการฆ่ากันเนี่ยให้น้อยที่สุด จะได้ไม่มีเวรกรรมกัน และ ขอแผ่มากับในหมู่ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลายปรับสภาวะเศรษฐกิจเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ปิดอันตรายและเป็นบุญทำให้เราเกิดเป็นมนุษย์ในพระพุทธศาสนาด้วย นะคะแล้วก็ปิดอบายภูมิปิดทุกขติภูมิ เกิดแล้วพบครูชาจารย์พบพระโพธิสัตว์ พบกัลยาณมิตรใช้เศษกรรมในมนุษย์โดยผ่านศาสนาชดเชยทดแทน หากใครปรารถนาจะไม่เกิดก็ขอมีกำลังระลึกรู้และเข้าถึง เป็นลำดับไปเป็นขั้นตอนไปและมีกำลังทำต่อให้เสร็จสิ้น เป็นตัวอย่างที่ดี ทั้งสองแบบคือทั้งตัดและทั้งต่อได้เถิด และบุญในนี้ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชามหาเตชวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภควโหน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา น้อมถวาย จักรพรรดิน้อมถวายพระโพธิสัตว์น้อมถวายบารมีรวมหลวงปู่ดู่พรหมวัดโยหลวงตามะหลวง ครูประชาอาจารย์ต่างๆที่ท่านนับถือทั้งหมดทั้งมวล ตั้งแต่อดีตมาถึงปัจจุบัน และน้อมแผ่นะคะน้อมถวายนะคะให้กับในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นพระราชกุศล รวมทั้งรัชกาลที่สิบด้วยและบรรพกษัตริย์ทั้งหมดทั้งมวลผู้นำทั้งหลายผู้เสียสละผู้ร่วมชะตากรรมทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวล ทหารหาญทั้งหลาย นะคะที่รบมาหลายยุคหลายสมัย ขอให้อย่าตกภูมิ ขอหลวงปู่ช่วย นะคะ ให้ได้อย่าค้างตกค้างภูมิได้เถิด และขอหลวงปู่เมตตา โมทนาบุญกับพวกเรา ค่ะโมทนาบุญกับผู้ที่ทำความดีด้วย ครอบวิมานให้ คนเจ็บคนป่วยคนตายครอบวิมานให้พวกเรา สถานที่อยู่อาศัยที่เกิดยวดยานพาหนะ ใครเจ็บป่วยกายป่วยใจขอให้ปรับคลื่นปรับกระแสด้วย ให้เราตั้งใจทำความดีอดทนทำความดีอารมณ์ผ่องใส ร่วมกันเป็นบุญสัมพันธ์จักรพรรดิสัมพันธ์สายใยความดีสัมพันธ์สืบไปด้วยเถิดและขอทานบารมีกำลังทรัพย์อย่าได้พร่องจากได้ไม่ต้องกังวล นะและก็จะได้มีกำลังใจ ไม่ขัดข้องขาดแคลนขัดสนใดๆเพราะเป็นลูกหลานจักรพรรดิเชื่อมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในคุณความดีของท่าน แล้วเราสวดมนต์ฐานของจิตขอให้สว่างไสว เข้าใจในเรื่องบุญ ด้วยเถิด พุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิสาธุ พุทธังชีวิตังเมปูเชมิ ธัมมังชีวิตังเมปูเชมิ สังฆังชีวิตังเมปูเชมิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครูอุปชาอาจาริยคุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิ เราน้อมกราบกันนะเหมือนว่าเราเนี่ยไปนั่งกราบนะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทั่วสารทิศเลยบนแผนที่ประเทศไทยบนแผนที่โลก นะคะเสร็จแล้วเราก็น้อมบุญทั้งหมดทั้งมวลนั่นนะขอหลวงปู่รวมเป็นพลังงานบุญทั้งหมดทั้งแผงนั่นเลย นะคะรวมมาแล้วแผ่ไปมิประมาณสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภารัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพรัง อารหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภารัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพรัง อารหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภารัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพรัง อารหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิสาธุสาธุสาธุอนุโมทนา สาธุ กับหลวงปู่ที่ท่านเมตตาอนุเคราะห์สงเคราะห์ โมทนาบุญกับตัวเราเองที่อดทนและตั้งใจทำความดีและเป็นประโยชน์ และ โมทนาบุญกับทุกภพทุกภูมิทุกรูปทุกนามที่มาร่วมกันสวดและฝากกระแสความดีเป็นสายใยบุญสัมพันธ์จักรพรรดิสัมพันธ์ ทั่วทั่วหน้ากัน สาธุค่ะโมทนาอย่างยิ่งทั้งที่ในกลุ่มเราและก็ ที่ใน Facebook นะคะ สาธุอย่าลืมนะคะสวดไปนึกถึงแผนที่ไป เราทำหน้าที่ให้ดีที่สุดโลกธรรมไปด้วยกัน มันจึงจะสวยสดงดงาม นะคะโลกไม่ช้ำธรรมไม่เสียสาธุค่ะ โชคดีค่ะ สามสิบสองท่านสาธุเดี๋ยวแม่ชีสัพเพให้แต่ละบ้านนะแต่แต่ละคนท่านนึกของท่านเองนะคะทั้งบ้านทั้งครอบครัวทั้งคนตายคนเป็นที่เอ่อเป็น ละสังขารไปแล้วหรืออะไรยังมีชีวิตอยู่เจ็บป่วยอะไรป่วยกายป่วยใจน้อมเข้ามานึกถึงหลวงปู่ ครอบวิมาน นึกถึงพระเนี่ยครอบหัวลงไปเลยนะคะปรับจิตปรับอารมณ์ความคิดปรับเศรษฐกิจนะ เปลี่ยนวิกฤตต่างๆให้เป็นโอกาสด้วยบุญมีจริงเพิ่งได้มาช่วยลูกหลานด้วย นะคะสาธุ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภารัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพรัง อารหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภารัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพรัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 พุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิสาธุสาธุค่ะ โมทนาบุญกับทุกท่าน วันวันวันหนึ่งเราสวดเยอะมาก นะคะนั่งแผ่อย่างเงี้ยรวมรวมทุกรอบด้วยรวมทุกรอบเลยยี่สิบเอ็ดก็รวม ชั่วโมงหนึ่งก็รวม นะจะรวมบุญทุกขั้นตอน